สุดท้ายนะครับผม ขอเสียงคนชอบทานขาหมูหน่อยเร็ว แต่ก็เจอมันทุกตอนเกลียดคนใจร้อนแต่ชอบตัวเกลียดคนรวยชอบดูถูกฉันเกลียดคนว่าถูกหวยเกลียดใครก็ได้เจอมันทุกวันเกลียดคนที่รักแต่ฉันก็ทนถูกจับตอนไหนถูกตัวตอนเช้าถูกเช้าไปเจอ ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย ก็เพราะใจมันคล้ายวิญญาณ ที่ฉันเกลียดแต่ฉันยังต้องการ เกลียดได้ไหมอ้าวเกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยังคอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยังถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอต้องขอใจสักคนพอใจ ใจเจ็บช้ำ ไม่เข้าใจ เกมพนันที่เคยเป็นเจ้ามือกับผ่านมือถือแต่ฉันก็มีเกลียดการความสวยใครใครก็รู้แต่ยังสั่งรักกันอยู่ที่เกลียดการมองคนที่หน้าตาแต่พอเจอดาราก็ได้ใจเกลียดคนยั่วเยอะและฉันกันพออยู่ในผับเซ็ตบ้า ชีวิตคนสับสนวุ่นวาย ก็เพราะใจมันคล้ายวิญญาณ ถึงฉันเกลียดแต่ฉันยังต้องการ อ้าวพร้อมกัน เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องเสียใจแต่ยัง คอยจะหามันเรื่อยไปเจ็บไม่จำทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยัง ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ พอได้สักคน ใจใจช้ำ ใจ เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วนะจ๊ะช่วยกันร้องหน่อย ที่ทำให้เราต้องเสียใจ
ยังคงส่องหากันเรื่อยไป
และเจ็บไม่จำทั้งที่รู้สุดท้ายที่รออยู่คืออะไร โอ้ เกลียดความรักที่ทำให้เราต้องร้องไห้แต่ยัง ถ้าไม่มีเขาก็ไม่ได้อยู่คนเดียวมันยังไม่พอ พอใจสักคน ใจเจ็บช้ำ ใจ Yeah! Yeah! ได้อะ สนุกไหมครับ นะ รางวัลสำหรับนักเต้นของเรานะครับผม โอ้โหฝั่งนี้เนี่ย รักมากทีเดียวจริงๆจริงไหมอ่ะหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามว้าว ฝั่งเนี้ยไม่ค่อยเต้นให้เราเลยอ่ะ เอาเต้นให้เราดูหน่อยได้ไหมอ่ะ อ้าวหนึ่งสองสามมาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคืนมาอ้าวอะไรอีกวันจะไปไม่ลาหนีหน้าไปกับหนุ่มเมืองหลวงเอายังไม่แรงน้องนั่งน้ำตาลูกอ้าวเอาไปเลย คราวนี้แหละครับ เป็นการช่วงชิงกันระหว่างตรงกลางนะครับ ที่ตากล้องครับ ผมอาจจะ โยนไปโดนศีรษะท่านได้ ครับ หนึ่ง เอาสอง เอาอย่างหนึ่งสองสามเฮ้ย โอ้ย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  เนี่ย โอเคครับผมนะ ฝั่งนี้ ครับ โอเคครับนี่เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยนะ